สวัสดีค่ะ เดี๋ยวทำคลิปสั้นๆก่อนนะคะ แล้วก็ทำคลิปยาวๆฟังกันยาวๆไปเลยนะคะ ลักษณะของเส้นนี้นะคะ ถามว่าจะมีโชคลาภไหมอ่าเพราะว่าโชคลาภมีนะคะ โชคลาภจากงานที่ทำนะคะ เส้นลายมือลักษณะนี้นะคะ เป็นลักษณะของคนต้องเหนื่อยนะคะ ต้องออกแรงถึงจะสำเร็จนะคะ แล้วก็เส้นที่มัน ยุบตัวลงนะคะ เส้นที่มันยุบตัวลงนะคะ กับเส้นที่มันเลยข้ออันนี้ต้องระวังเส้นยุบตัวลงแล้วก็ เรียกว่าจะได้แค่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะทำอะไรรู้จักเก็บนะคะทำอะไรก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ การช่วยเหลือคนผิดอาจจะผิดพลาดนะคะ เพราะว่าเส้นวาสนาเลย เส้นวาสนาเลยเลยช่องเลยข้อ เส้นอาทิตย์ก็เลยข้อนะคะ อย่าเสีย